สวัสดีครับผม KNONz นะครับผมตอนนี้ก็เป็นเวลา6โมงเช้านะครับเราออกวิ่งกันนะครับผมนี่ก็เป็นยามเช้านะฮะมาดูนาฬิกาอุ้ยลืมเอาพกนาฬิกามาครับโทษที อ่ะผ่านไป 30 นาทีครับตอนนี้ก็อยู่ที่7โมงเช้านั่นเองครับเดี๋ยวเราไป cardio ต่อนะครับผมก็เป็นการกระโดดเชือกนะฮะ โบะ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 คืออันนี้ก็พยายามเรียกว่าให้ heart rate เต้นให้ไวที่สุดนะครับผมกระโดดไปก่อนไม่ต้องนับครั้งนะฮะเชือกรองเท้าหลุดนิดหน่อยนะครับไม่เป็นไรนะครับก็ถ่ายให้ดูนะฮะ ถ่ายทำไมก็ไม่รู้ ประทานโทษโดดกันต่อครับผมอันนี้ก็โดดไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่นะขอโทษทีเพื่อนๆไปพอออกกำลังกายเสร็จครับผมสำหรับ หลังจากเสียกล้ามเนื้อไปนะครับ ตรงนี้นะครับเวย์โปรตีนที่ผมทานอยู่เป็น plant-based ของทีซีมนะครับผมคุณประโยชน์ของแกนี่จะช่วยในเรื่องของสารรักษากล้ามเนื้อครับหรือ BCAA นะครับผม1สกู๊ปนี่มีให้ถึง 165 แคลอรี่นะครับผมแล้วก็ได้ถึง 27 กรัมสำหรับโปรตีนครับ no trans fat นะครับคอเลสเตอรอลก็ศูนย์นะครับสามารถสั่งซื้อที่ตะกร้าด้านซ้ายได้เลยนะครับผมขอบคุณมากครับ